Have come อันนี้กามิน order?
Yeah อันนี้ oil too much eat oil too much good good
อร่อยอร่อย
Don't อื้อ oil too much oil too much
เค็มเค็ม
อร่อยเค็มอร่อย เค็ม eat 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 เออบ่นไม่ได้อยู่หน้ากล้องบ่นไม่ได้
อร่อยอร่อย
อืม
เค็มเค็ม
เค็มเค็ม eat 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 อยู่หน้ากล้องบ่นไม่ได้ อยู่หน้ากล้องบ่นไม่ได้
Just salt.
อยู่หน้ากล้องบ่นไม่ได้บ่นหน้ากล้องบ่นไม่ได้ You want คะน้าหมูกรอบไหม
햄버거.
No no คะน้าหมูกรอบไหม
I like question.
Today hamburger closed
<laughs>
All Thailand don't have today อันนี้อะไร want อะไร
อันนี้ you test I buying order dark chocolate อันนี้
ไม่แล้ว
ชานมไข่มุก
you อะไร you กินอะไร
กามินอิ่มแล้ว
ไม่วันวันเนี่ยกินอะไร
กามิน have to end please. Yeah, thank you ที่รักค่ะ
มียาแน่
미안해.
You want คะน้าหมูกรอบไหม
미안해. 이럴 때 쓰는 거 아니 야.
You want คะน้าหมูกรอบไหมหรือ no?
햄버거.
Hamburger today โคปิด All Thailand ปิด don't have.
If big.